ในกลุ่มของแบงก์เองค่ะ ปรากฏว่าผลประกอบการไตรมาสแรกมีการประมาณการกันออกมาเนี่ยกำไรต้องเรียกว่าอู้ฟู่เลยทีเดียว ซึ่งตรงนี้เนี่ยการที่กำไรอู้ฟู่มีผลต่อการจ่ายเงินปันผลด้วยนะ กลุ่มธนาคาร เจ็ด แห่งก็จะมีการรายงานกำไรสุทธิรวมกัน เขาคาดการณ์ว่าจะไปแตะอยู่ที่ ห้าจุดศูนย์สาม หมื่นล้านบาท ห้าหมื่น กว่าล้าน ถ้าเทียบ year on year เนี่ยเพิ่มขึ้นมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ภาพรวมกำไรสุทธิตลอดทั้งปี หกเจ็ด ของแบงก์เนี่ยจะไปอยู่ที่ สองแสน กว่าล้าน สองจุดศูนย์ห้า แสนล้าน บัวหลวงค่ะ บี บี แอล คาดการไตรมาสหนึ่ง หกเจ็ด เนี่ยกำไรนะคะจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันกว่า
อือหือ
เอ้ยขออภัย หนึ่งหมื่นสี่ร้อย กว่าจนถึง หนึ่งหมื่นเก้าร้อย นะคะ ล้านบาทตรงนี้
ส่วน เค แบงก์ หรือว่ากสิกรไทยจะอยู่ที่ประมาณสัก
ค่ะ
หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาท เค เค พี นะคะ
ค่ะ
เกียรตินาคินภัทรนะคะ
ค่ะ
คาดการณ์ว่าอยู่ที่ประมาณสัก เก้าร้อย ล้าน
เค ที บี นะคะ สูงสุดจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทค่ะ เอส ซี บี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าล้าน ทิสโก้ค่ะ
ค่ะ
ก็คาดการณ์จะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ ล้านบาท ทหารไทยธนชาตินะคะห้าพันสามร้อย
ค่ะ
ถึง หกพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาท checklist ตลาดทุนไทยวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมถึงแม้ว่าบรรยากาศในตลาดหุ้นตลาดทุนที่เราได้ฉายภาพไปเนี่ยเอาล่ะดูแล้วสถานการณ์ค่อนข้างย่ำแย่มีความซบเซานะคะ แต่ว่าไม่ใช่หุ้นทุกตัวที่จะมีสถานการณ์ย่ำแย่เช่นนั้นในกลุ่มของแบงก์เองค่ะ ปรากฏว่าผลประกอบการไตรมาสแรกมีการประมาณการกันออกมาเนี่ยกำไรต้องเรียกว่าอู้ฟู่เลยทีเดียว ซึ่งตรงนี้เนี่ยการที่กำไรอู้ฟู่มีผลต่อการจ่ายเงินปันผลด้วยนะ ก็เลยจะ list มาให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เห็นได้ดูกันนะคะ มาดูการวิเคราะห์สำหรับกำไรหุ้นแบงก์เจ็ดธนาคารด้วยกันค่ะ ไปเริ่มต้นกันนะคะ ที่บล.กรุงศรีพัฒนสินจำกัด โดยคุณกรพัฒน์วรเชษฐ์ค่ะ ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนนะคะ ก็บอกว่าคาดการณ์ว่าเดี๋ยวช่วง สิบเจ็ดถึงสิบเก้า เมษายน หกเจ็ด เนี่ยเขาจะเริ่มทยอยประกาศได้หรือว่าได้เห็นผลกำไรกำไรกัน กลุ่มธนาคาร เจ็ด แห่งก็จะมีการรายงานกำไรสุทธิรวมกัน เขาคาดการณ์ว่าจะไปแตะอยู่ที่ ห้าจุดศูนย์สาม หมื่นล้านบาท ห้าหมื่น กว่าล้าน ซึ่งถ้าเทียบ
อืม
year on year เนี่ยเพิ่มขึ้นมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ก็คือตีกลมๆก็คือ ห้าหมื่น ล้าน
ใช่ค่ะ
เออถ้าเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วก็คือไตรมาสหนึ่งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ค่ะ
อ่าก็เพิ่มขึ้นมาจึ๊ดนึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะคะ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ใช่ ค่ะ เป็นการเพิ่มขึ้นของส่วนต่างรายได้ดอกเบี้ยสุทธิที่เราเคยบอกว่าถ้าจะดูกำไรของแบงก์เนี่ยต้องมาดูนิมด้วยนะ จะดูในเรื่องของกำไรดอกอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้
อืม
เพราะอาจจะมีค่าใช้จ่ายอื่นๆต้องมาหักลบด้วยให้ดูนิมนะคะตรงนี้นิมเพิ่ม
อืม
แต่การที่นิมเพิ่มครั้งนี้ค่ะ ทางคุณกรภัทรบอกว่ามันเพิ่มขึ้นมาเพราะว่าการเพิ่มขึ้นของอัตราดอกเบี้ยรับเงินสินเชื่อนั่นแหละ ก็ดอกเบี้ยสินเชื่อนั่นแหละนะคะ yield on loans ตามทิศทางดอกเบี้ยที่เป็นทิศทางขาขึ้น
อืม อืม อืม
ก็คาดว่าภาพรวมกำไรสุทธิตลอดทั้งปี หกเจ็ด ของแบงก์เนี่ยจะไปอยู่ที่ สองแสน กว่าล้าน สองจุดศูนย์ห้า แสนล้าน ถือว่าบวกขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว
เขาเรียกว่าคงที่คงวา คือถ้าถ้ามองกันถึงภาพนี้นะคงคงเส้นคงวา
ค่ะ ใช่
ก็คือว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คาดการรวมผลประกาศออกมาแล้วอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
สองแสนล้าน
ใช่
โอ้โห คึกคักกันใหญ่เลย ไม่ใช่คึกคักอะไร ตลาดของ <laughs> ตลาดหุ้น โดยเฉพาะกลุ่มแบงก์
ใช่
แล้วก็รวมถึงคนที่ถือหุ้นแบงก์
ค่ะ
แล้วก็ธนาคารพาณิชย์ต่างๆเนี่ยคึกคัก
อืม
แต่คนที่หน้าซีดหน้าเสียเนี่ยก็คือว่าเป็นลูกค้าที่ไปกู้เงินนั่นแหละ คุณนิชนัน
ดอกมันสูง
ไม่มีตังค์อ่ะ ดอกมันสูง ผ่อนบ้านหมื่นหนึ่งหักดอกก็ เจ็ดแปดพัน ที่เหลือ สองพัน คือเงินต้นแบบนี้เป็นต้น เพราะมันเป็นตามนโยบายอัตราดอกเบี้ยของแบงก์ชาติที่มีการปรับขึ้นนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ซึ่งนอกเหนือจากทางกรุงศรีพัฒนสินแล้วนะคะบล.ฟินันเซียไซรัสก็ได้มีการประมาณการรายได้กำไรของกลุ่มแบงก์ไว้ด้วยเหมือนกันเจ็ดธนาคารเดี๋ยวจะมีการรายงานกำไร
ค่ะ
สุทธิรวมของไตรมาสหนึ่งหกเจ็ดเนี่ยนะคะ ก็คาดว่าจะฟื้นตัวเป็น ห้าหมื่น ล้านบาทบวกขึ้นมา สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับ ไตรมาสก่อนหน้า
Q on Q อืม
ใช่ค่ะ เพราะว่าเป็นฐานต่ำมาแล้วในส่วนของไตรมาสไตรมาสสี่ก่อนหน้านั้นนะคะ ส่วน quarter สี่ปีหกเจ็ดเนี่ยก็บวกมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่ากันกับการประมาณการเมื่อสักครู่ ปัจจัยหนุนค่ะมาจากผลขาดทุนทางเครดิตที่คาดว่าจะเกิดขึ้นหรือว่า อี ซี แอล ก็คือการตั้งสำรอง
อืม
ของปีก่อนหน้า แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานหรือว่า โอเปก ที่ลดลง ทีนี้ด้านของคุณภาพสินทรัพย์ค่ะ เขาบอกว่ายังจะต้องกังวลกันอยู่นะคะ แต่ว่าคาดว่าจะบริหารจัดการได้ เอ็น พี แอล ใหม่ของไตรมาสหนึ่งปีหกเจ็ดเนี่ย เอ็น พี แอล คือหนี้เสียบรรดาพวกเราที่เป็นลูกหนี้เนี่ยนะคะ แล้วก็จ่ายไม่ไหวนะคาดว่าจะไต่ระดับขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ
ต้องไฮไลท์ตรงนี้คุณภาพของสินเชื่อมันเป็นสิ่งที่น่ากังวลของแบงก์
ไต่ระดับ ใช่
แต่ว่าก็ถ้าหากมีการคาดการณ์แบบนี้แล้วนั่นหมายความว่าแบงก์จะต้องมีการตั้งสำรองหนี้ศูนย์
ใช่
สูงขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะ
นะคะ จะไต่ระดับขึ้นต่อเนื่องจาก คิว สี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือเมื่อช่วงเดียวช่วงปีที่แล้วปลายปีที่แล้ว
ค่ะไตรมาสสุดท้าย
ส่วนใหญ่มาจากกลุ่ม เอส เอ็ม อี และรายย่อยหลังสิ้นสุดโครงการพักชำระหนี้ปี หกเจ็ด เอส เอ็ม อี ตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยไม่ฟื้น สุดท้ายแล้วก่อนที่เคยช่วยก่อนหน้านี้ เรื่องโครงการเรื่องของการยืดหนี้สินทรัพย์ต่างๆ ช่วยไปแล้ว หมดสิ้นโครงการแล้ว ก็ยังไม่สามารถลืมตาอ้าปากได้ ถ้าเป็นประเด็นนี้จริงๆนะ
อืม
หมายถึงว่าตามที่คาดการไว้
ค่ะ
ก็เท่ากับว่าจะมีปัญหาเพิ่มขึ้นจากหนี้เสียของกลุ่ม เอส เอ็ม อี แล้วก็คนที่เคยเข้าโครงการรหัสอะไร สองหนึ่ง ใช่ไหม
ใช่สองหนึ่งโควิดใช่ค่ะจากโควิด
เออสองหนึ่งใช่ไหม โควิดก็เท่ากับว่าหนี้ก็จะเป็นปัญหาอีก
ค่ะ แล้วก็ยังจะมี
อืม
ไอ ที ดี อีกค่ะ
โอ้โห
อ่า ประเด็นปัญหา ไอ ที ดี ที่แสดงออกเห็นชัดมากขึ้น
ไอ้ทีนี้คือห้าแบงค์นะ ห้าแบงค์นะสำรองนี่ศูนย์
ใช่ ค่ะ
อ่า โอเค
ทีนี้พามาดูค่ะ
ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้คือ ห้าหมื่น ห้าหมื่น ล้านของไตรมาสหนึ่งเนี่ยคือรวมเจ็ดธนาคาร มาวิเคราะห์รายธนาคารกันนะคะ นี่เป็นการรวบรวม จากหลายๆบล.ที่วิเคราะห์ประมาณการตัวเลขกันมาทั้งฟินันเซีย ทั้งพาย ยู โอ บี ดาโอ กรุงศรีพัฒนสิน แล้วก็ฟิลิปด้วยนะคะ
ค่ะ
บัวหลวงค่ะ บี บี แอล คาดการไตรมาสหนึ่งหกเจ็ดเนี่ยกำไรนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง หมื่นสี่พันกว่าเอ้ยขออภัย
อือหือ
หนึ่งหมื่นสี่ร้อย กว่าจนถึง หนึ่งหมื่นเก้าร้อย นะคะล้านบาทตรงนี้
จะปรับเพิ่มขึ้นสูงสุดคือ
ก็
เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะ
ใช่ year on year
แต่มองไว้แบบดีที่สุดนะคะ ส่วน K-Bank หรือว่ากสิกรไทยจะอยู่ที่ประมาณสัก
ค่ะ
หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาท หรือว่าเพิ่มขึ้น สองจุดสองเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะคะ เค เค พี นะคะเกียรตินาคินภัทรนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สูงสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่ประมาณสักเก้าร้อยล้าน
ใช่ค่ะ
แต่นี้จะติดลบนะ
ใช่ใช่ลดลงมาจากก่อนหน้านั้น
โอ้เยอะนะ
year on year ใช่ค่ะสูงสุดก็จะลดลงมา หกสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เค ที บี นะคะสูงสุดจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทค่ะก็อาจจะบวกขึ้นมาได้ถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
นะคะ เอสซีบี
อืม
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าล้านนะคะบวกขึ้นมา ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ทิสโก้ค่ะก็คาดการณ์จะอยู่ที่
ค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ ล้านบาทนะคะลดลงมาจากช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว
อืม อืม
ส่วนทหารไทยธนชาตินะคะห้าพันสามร้อย
ค่ะ
ถึง หกพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาทนะคะนี่คือการคาดการณ์งบก็
ไอ้ตัวเลขแดงๆนี่ไม่ใช่เขาขาดทุนนะ
บวกขึ้น นะ
เออเพียงแต่ว่าเมื่อเปรียบเทียบกับปีที่แล้วนะมันลดลงแต่ก็คือยังกำไรอยู่
ทุน ใช่เป็นการเปลี่ยนแปลง ถูกต้อง
เท่านั้นเอง
ค่ะ
ไม่ต้องตกใจ
ทีนี้ พามาดูปัจจัยหนุนกันหน่อยนะคะที่ทำให้ไตรมาสหนึ่งปีหกเจ็ดแบงก์กำไรโตก็ทางกรุงศรีพัฒนสินสรุปมาว่าปัจจัยหนุนส่วนนี้ก็มีนิมนั่นแหละค่ะอย่างที่บอกไปแล้วนะคะดอกเบี้ยเงินกู้นะคะได้รับมาเยอะขึ้นเพราะว่าดอกเบี้ยมันเป็นขาขึ้นอยู่ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานลดลงตามปัจจัยฤดูกาลค่ะแล้วก็การตั้งสำรองจ่ายเนี่ยลดลงมาจากไตรมาสสี่ปีที่แล้วที่เขาได้มีการตั้งสำรองก้อนใหญ่
ค่ะ อืมค่ะ
แบงค์ที่ตั้งสำรองก้อนใหญ่คือ เค ที บี
ค่ะ
สำหรับลูกค้ารายหนึ่งนะของกรุงศรีเขาไม่ได้ระบุว่ารายไหนนะคะ
รายเมื่อกี้แหละเพจก่อนหน้านั้น
ใช่แล้วก็ ที ที บี ด้วยนะคะ
อืม
นอกเหนือจากนั้นค่ะภาพรวมสินเชื่อเนี่ยก็ต้องจับตาดูนะคะภาพรวมสินเชื่อ
ค่ะ
เพิ่มขึ้นมาการปล่อยสินเชื่อเนี่ยแบงก์ปล่อยเพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ year on year แต่ถ้าเกิดเทียบกัน quarter on quarter นะคะหรือว่า year to date เพราะมันเท่ากัน
อืม
ทรงตัวเพราะว่าแบงก์เนี่ยเข้มงวดขึ้น
ค่ะ
ในทุกกลุ่มด้วยนะคะไม่ใช่เฉพาะรายย่อยส่วน เอ็น พี แอล ratio เนี่ยค่ะบวกขึ้นมา สามจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ quarter on quarter quarter เลยจากการตกชั้นของลูกค้ารายใหญ่รายหนึ่งคาดว่าคือ ไอ ที ดี ด้วยก็ลากกันลงมา
อืม อืม
ธนาคารยังแข็งแกร่งอยู่ค่ะด้านการตั้งสำรองอันนี้เพียงพอต่อพอร์ตนะคะ coverage ratio ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนี้ใกล้เคียงกันกับไตรมาสสี่ปีที่แล้วที่เคยตั้งไว้ หนึ่งร้อยแปดสิบหกเปอร์เซ็นต์
ก็ลดลงมานิดนึงลดลงมาเล็กน้อยเท่านั้นเองอันนี้จากทางบล.กรุงศรีนะคะ
ใช่ ค่ะ
เออ
และนี่อันเนี้ยคือใครที่เป็นนักลงทุนอยู่อันนี้เรามาได้โชว์กันก็เตรียมจะขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี นะคะเจ็ดแบงค์ด้วยกันให้ดูนะคะก็จะมีการจ่ายปันผล แบบนี้เลย เอส ซี บี เจ็ดบาทแปดสิบสี่ สตางค์นะคะเค
อืม
ที บี ศูนย์จุดแปดหกแปด แล้วก็ ที ที บี ศูนย์จุดศูนย์ห้าห้า เขาจะขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี วันที่ สิบเจ็ด เมษายนนะคะถัดมา
ค่ะ
K-Bank ค่ะเดี๋ยวขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี วันที่ สอง เมษายนจ่ายปันผลอยู่ที่ หก บาท บีบีแอล
ยี่สิบสอง เมษายนเนาะเออ
ใช่ค่ะ
บีบี แอล ห้า บาทขึ้นวันที่
ใช่
ยี่สิบสาม เมษายน
ทิสโก้
ทิสโก้ ห้าบาทเจ็ดสิบห้า นะคะ ขึ้นวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน และสุดท้ายคือ ภัทรเกียรตินาคินเนี่ยนะคะ เกียรตินาคินภัทรเนี่ยอยู่ที่หนึ่งบาทเจ็ดสิบห้า
ค่ะ
สตางค์ ยี่สิบหก เมษายน ก็เป็นช่วงการจ่ายผลประกอบการ การจ่ายปันผลขออภัย
ใช่
การจ่ายปันผลก็
ค่ะ
เอส บี เป็นอันดับหนึ่งนะคะ
ค่ะ
รองลงมาเป็น K-Bank นะคะ จากที่เห็นเนี่ยก็คือ Tisco
ค่ะ
บี บี แอล เค เค พี แล้วก็ลดหลั่นกันลงมาคือ
ใช่
เค ที บี แล้วก็ ที ที บี ด้วยนะคะ
นะคะก็มีวันให้ได้เห็นกันแล้วนะคะสำหรับนักลงทุน
อ่าใครก็ถือหุ้นอยู่ก็รอรับได้เลยสำหรับหุ้นตัวนี้
ก่อนขึ้นเอ็กซ์ ดี นะดูวันไว้ด้วยนะคะ
ค่ะ